สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีคนเห็นข่าวนี้กันไหมครับข่าวที่คุณแพทณปภาเธอออกมาเปิดใจนะครับเรื่องที่เธอมีการตั้งครรภ์โดยธรรมชาตินี่แหละตั้งแต่ สองสาม เดือนที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็ตรวจเจอการตั้งครรภ์เองนะครับแต่สุดท้ายพอไปอัลตราซาวด์แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นท้องลมนะครับแล้วก็ต้องยุติการตั้งครรภ์ไปผมก็มาสรุปให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเอ๊ะไอภาวะอย่างนี้ครับมันเกิดได้มาจากอะไรนะครับแล้วเราจะทำยังไงต่อไปดีนะครับภาวะท้องลมเนี่ยนะครับก็เป็นภาวะเป็นการตั้งครรภ์ปกติเนี่ยแหละหลายๆคนก็ตรวจปัสสาวะเองเนี่ยก็จะเจอว่ามันมีการตรวจขึ้นสองขีดจริงๆนะครับรวมไปถึงอาการแพ้ท้องก็อาจจะมีได้นะครับแต่จะถูกวินิจฉัยครับเมื่อมาตรวจอัลตราซาวด์นะครับแล้วพบว่ามันมีถุงการตั้งครรภ์อยู่ในโพรงมดลูกนะอย่างนี้นะครับแต่ไม่มีตัวเด็กอยู่ข้างในไม่ได้เห็นหัวใจเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมีแต่ถุงเปล่าๆนี่แหละเขาเลยเรียกว่าท้องลมนะครับภาวะเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดมาได้จากทั้งแม่แล้วก็ลูกนะครับเป็นสาเหตุได้นะครับจากลูกเองก็เช่นตัวเด็กเนี่ยนะครับตัวอ่อนเนี่ยนะครับเจริญเติบโตไม่ดีครับหรือว่าโครโมโซมผิดปกตินะครับทำให้สุดท้ายฝ่อไปมีแต่ถุงการตั้งครรภ์ไม่มีตัวเด็กนะครับหรือจากแม่นะครับก็เช่นแม่มีโรคประจำตัวบางอย่างนะครับเบาหวานไทรอยด์นะครับหรือแม้กระทั่งปัจจุบันหลายๆหลายๆคนนะครับรู้จักโรคนี้นะครับ เอ พี เอส หรือว่า Anti-Phospholipid Syndrome ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการท้องลมนะครับซึ่งท้องลมจริงมันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับเรื่องการแท้งเนี่ยแหละเพียงแต่ว่ามันแยกย่อยในรายละเอียดลงไปอีกทีนึงทีนี้ถ้าเกิดว่าท้องแรกของเราเนี่ยเป็นการตั้งท้องแล้วท้องลมหรือว่าแท้งไปนะครับถามว่าเรามีโอกาสจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกไหมก็มีโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นการตั้งท้องแล้วแท้งครั้งแรกหรือท้องลมครั้งแรกเนี่ยครับเรามักจะแนะนำว่าสามารถลองตั้งท้องต่อไปได้เองอีกนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามท้องสองท้องสามก็ยังมีปัญหาท้องลมมีปัญหาแท้งอยู่นะครับอันนี้ครับถึงจะเรียกว่าเป็นกลุ่มที่มีปัญหาภาวะแท้งซ้ำซากนะครับซึ่งจำเป็นจะต้องตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมนะครับเพื่อรักษาให้ตรงจุดนะครับแล้วก็จะได้สามารถตั้งท้องมีลูกได้ดังใจหวังนะครับ